สวัสดีครับเพื่อนๆ อยากรู้ว่าเหรียญนี่มันคือเหรียญอะไรครับเนี่ย ไปดูดีๆนะครับไปดูดีๆ เนี่ย มันอยู่เป็นของเก่าครับนานแล้ว พอดีมาดูของพ่อจะพระไปใส่ ก็เจอเหรียญนี้ ไม่รู้มันคือเหรียญอะไรครับ ผู้รู้ช่วยบอกที กล้องไม่ชัดเลยเนาะ คืออยากรู้ครับ อยากรู้เฉยๆ ขอโทษนะขอโทษนะ เนี่ยครับ เป็นยังไง เนี่ยนะ ดูนะดูนะนี่ แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยด้านหลังเป็นยังไง ครับ ด้านหลัง เป็นรูปเรือนะครับ เห็นชัดไหม ด้านหลังเป็นรูปเรือ ปี 1987 มันเขียนว่า 1987มันคือเหรียญอะไรครับเพื่อนๆ ดูฟันเฟืองมันมีฟันเฟืองอะไรเนี่ย อย่างเงี้ย มันคือเหรียญอะไรครับ อยากรู้จริง ใครรู้ช่วยบอกที